ไปปลูกต้นไม้กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ มันเป็นทุ่งหญ้านะคะ เอ่ยทุ่งข้าว ข้าวเนาะ ส่วนด้านหลังจะเป็นสวนองุ่นนะคะสวนองุ่นของเราเอง นี่เลยค่ะ อันนี้ตอนเย็นนะคะ ไปตรงนู้นเลยค่ะ ตรงคลองตรงนู้นเลย ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอเดินไปก่อนเนาะ พอดีมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินมุ่งหน้ากันต่อทางนู้นเลย โอ้ดูทางเดินอู้ ไปกันเลยจ้า ดูรองเท้าเราสิทุกคน ไปกันต่อจ้า เราขึ้นมาถึงแล้ว นี่เลยค่ะ อันนี้บรรยากาศตอนเย็นนะคะ นู่นตรงนั้นคือโรงเรือนองุ่นของเรานะคะ เลยค่ะ ต้นไม้พร้อม ทุกอย่างพร้อม ปุ๋ยกำลังมา อุปกรณ์ครบเดี๋ยวไปปลูกต้นไม้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ